ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวการประกวดนางงามกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าภายในปีนี้เองเนี่ยเวทีนางงามแต่ละเวทีคือดุเดือดเป็นอย่างมากนะคะและล่าสุดนี้เลยค่ะเรามาที่ทางด้านฝั่งของแคมโบเดียหรือว่ากัมพูชากันอยู่ค่ะเพราะต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่างานนี้ก็เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมาอีกครั้งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะจากชาวเน็ตรวมถึงแฟนนางงามขึ้นมาอีกรอบค่ะเมื่อทางด้าน Facebook Fanpage นะคะฉันชอบดูนางงามได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพค่ะซึ่งฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นนะคะก็คือโอปอลสุชาตา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะส่วนฝั่งขวามือนะคะก็คือผู้เข้าประกวดนะคะ Miss Mera Cambodia สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะหากเมื่อเราดูชุดการแต่งกายใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของทรงผมรวมถึงท่าเดินและชุดที่ใส่อยู่นั่นเองนะคะเมื่อเราสังเกตดูเนี่ยคล้ายคลึงนะคะเหมือนกันเป๊ะกับของโอปอลสุชาตา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างมากนะคะซึ่งทางด้าน Facebook Fanpage ฉันชอบดูนางงามก็เขียนข้อความนะคะใส่เอาไว้ด้วยเหมือนกันฝั่งซ้ายมือค่ะของโอปอลเนี่ยเป็นแบบ original นะคะส่วนฝั่งขวามือนะคะก็คือแบบก๊อปปี้ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหงานนี้เรียกได้ว่านะคะทำเอาชาวเน็ตเองนะคะแฟนนางงามเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่พลาดนะคะเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนะคะแต่ก๊อปได้สวยนะรอบนี้อยากให้บ้านมันไม่มีเน็ตดูนะคะมองพวกที่บอกว่าของเขมรสวยกว่าอ๋อจานเลือกเอาเลยค่ะเกรดไอคอนสยามกับเกรดโรงเกลือ taste มันสอนกันไม่ได้จริงๆค่ะซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกันซึ่งแฟนนางงามนะคะชาวเน็ตรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อนะคะบอกว่าขอบคุณที่ support ประเทศแคมโบเดียเขาต้องวางขนาดที่ตามเราทุกอย่างนะคะก๊อปก็คือก๊อปค่ะจะสวยกว่าละมุนกว่ายังไงก็ก๊อปเนอะสิ่งที่เขาจะสื่อคือทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์นะคะแต่จะมีบางตัวไม่รู้ติ่งจุดๆนะคะหรือติ่งนางรงที่ไหนหาจังหวะจะแซะให้ได้นะคะจะกดให้ได้สภาพจะเป็นให้ได้เลยนะคะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าโอ้โหเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะแฟนนางงามชาวไทยเมื่อเห็นแบบนี้แล้วนะคะฝั่งของแคมโบเดียเนี่ยต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับชุดราตรีนะคะของผู้เข้าประกวดมิสเมราแคมโบเดีย สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นั่นเองค่ะซึ่งนะคะหากใครที่ติดตามเรื่องราวเวทีการประกวดนางงามนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะจะมีการทำชุดเหมือนฝั่งไทยอีกไหมจะมีการเคลมนะคะหรือว่ามีการก๊อปปี้อะไรเกิดขึ้นอีกไหมหลังจากนี้คุณผู้ชมคะเราก็ต้องมารอดูรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ